R.u.ok? Are you okay or not okay? <laughs> สวัสดีค่ะกับหมอบีชานอน Healing Your Heart by Queen Bee นะคะ วันนี้หมอบีตัวจริงเสียงจริง แต่หน้าไม่จริงนะคะ เพราะว่าถ้าเอาหน้าจริงของหมอบีมาพูด ก็จะไม่มีใครฟังหมอบีนั่นเองนะคะ หมอบีก็เลยขออนุญาตนะคะ ใช้แอปน่ารักน่ารักนี้นะคะ แต่เรื่องราว story มาจาก mindset ของหมอบีนะคะ วันนี้หมอบีจะมาคุยในหัวเรื่องนะคะโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าหรือที่แปลออกมาเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือโรคเครียดนั่นเองนะคะโรคนี้เป็นโรคฮิตมากในสมัยใหม่นะคะ ในยุคนี้เลยก็คือโรคไบโพล่าโรคซึมเศร้า แล้วหมอบีก็ เป็นห่วงนะคะ เพราะว่าได้พูดคุยกับลูกดวงหรือ กับเพื่อนๆรอบข้าง หรือแม้แต่ครอบครัวของตัวเองก็เช่นกันนะคะ หลายๆคนจะมีอาการของโรคซึมเศร้าโรคเครียดนะคะ แล้วก็มันเป็นบ่อนทำลายความสุขของชีวิตหรือทำให้ชีวิตอะก้าวไปข้างหน้ายาก แล้วก็ทำให้เป็น ความบั่นทอนจิตใจของตัวบุคคลที่มีโรคซึมเศร้า หรืออาจจะบั่นทอนไปถึงครอบครัวคนข้างๆด้วย เพราะว่าไม่เข้าใจคนที่กำลังเป็นโรคไบโพล่าหรือโรคซึมเศร้านะคะ วันนี้หมอบีก็ ทำด้วยใจนะคะ ด้วยความเป็นห่วง ก็อยากจะเอาไอเดียหรือ เสนอ ความ อย่าคิดว่าเป็นการสั่งสอน แต่เป็นการแบบพูดคุยแล้วก็ให้ไอเดียอาจจะนำไปปรับใช้หรือว่าบางคำที่หมอบีพูดอาจจะคลิกอย่างนี้ แล้วก็ทำให้ คนที่กำลังมีอาการเป็นโรคซึมเศร้า คิดได้ว่าอู้น่าจะทำแบบนี้นะ เดี๋ยวลองทำนะ มันอาจจะดีขึ้นกับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้จะมาพูดถึงว่าโรคไบโพล่าโรค ซึมเศร้านี่นะคะ ถ้าเท่าที่หมอเคยศึกษามาฟังวิดีโอมาแต่ก่อนก็คือ ถ้าเป็นขนาดว่าเป็นอาการเยอะๆมากๆถึงขั้นได้แบบว่า อยาก ไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้ว อยากฆ่าตัวตาย นั่นหมายถึงว่าหมอบอกว่าอาจจะต้องใช้ยาช่วยนะคะ เพราะว่าสมองเริ่มหลั่งสารผิดปกติในสมองออกมา แล้วก็ไม่สามารถสติปัญญาหรือตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะไป control หรือบังคับให้ สมองกลับมาทำงานปกติได้แล้วนะแต่อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ เหนือความสามารถของหมอบีที่จะให้คำแนะนำได้ถ้าถึงขั้นแบบว่าอยากไม่อยากอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นขั้นถึงแบบว่ามีสารหลั่งในสมองนะคะแต่ก็ลองฟังดูได้นะคะเพราะว่า มันก็เป็นองค์รวมเดียวกันถ้าเราเริ่มทำจากสเต็ปแรก ในวิธีการของหมอมันก็อาจจะช่วยได้นะคะ ช่วยเหมือนกับการรักษา ควบคู่ไปกับการที่หมอแนะนำแล้วก็รักษาแล้วก็ให้ยาด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะมาพูดถึงสาเหตุก่อนว่า โรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ จุดใหญ่ๆนะคะสาเหตุใหญ่ๆก็คือมันเป็นความคาดหวังนะคะของตัวเรานะคะมันเป็นความคาดหวังความที่เราอยากได้ แต่มันล้มเหลวนะคะคือเราไม่สมหวังในสิ่งที่เราต้องการแล้วมันก็ผิดหวัง ซ้ำๆนะคะหลายๆเรื่อง อาจจะผิดหวังมานานมากแล้วไม่ใช่ว่ามันจะเพิ่งเกิดแค่วันสองวันเดือนสองเดือนแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าเลยแต่มันเป็นมาเป็นอาจจะเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยมีเรื่องราวมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ต่อยอดมาจนถึงอายุเป็นผู้ใหญ่นะคะก็คือผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่สามารถ ทำในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังได้สำเร็จได้ตามที่ตัวเอง ต้องการ พอมาถึงจุดหนึ่งที่มันหมดไฟมันหมดพลังนะคะมันก็เลยหมดแรงแล้วก็คิดลบกับตัวเอง คือพลังของการคิดบวกมันไม่เหลือแล้วมันเหลือแต่ความคิดลบเพราะว่ามันผิดหวังซ้ำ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 กับการคาดหวังแล้วมันล้มเหลว เป็นไม่รู้กี่ครั้งนะคะแล้วจึง กลายเป็นฝังอยู่ที่สมองเกิดทำให้สมองเกิดความกลัวนะคะถ้าภาษาอังกฤษก็ fear นะคะคำว่า fear คำว่ากลัวก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากของสมองทุกวันนี้ที่เราอยู่กับความกลัวของสมองตลอดเวลานะคะเพียงแต่เราไม่รู้แต่ ส่วนใหญ่แล้วทุกคนสามารถที่จะควบคุมความกลัวควบคุมความ fear ของตัวเองได้แล้วก็ก้าวข้ามไปทีละขั้นตอนนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ ผิดหวังซ้ำซ้ำซ้ำตลอดเลย เขาก็สะสมความกลัวมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ เมื่อความกลัวมันมากขึ้นนะคะพลังงานบวกมันก็ตกต่ำมาก นะคะ พลังงานบวกตกต่ำทีนี้พลังงานลบมันก็เพิ่มมากขึ้น จนทำให้ ร่างกายหมดพลังหมดสติหมดสมาธินะคะที่จะสู้ต่อนะไปต่อทีนี้ สาเหตุ ส่วนใหญ่นะคะก็คือเมื่อกี้ที่พูดว่า มัน ความคาดหวังล้มเหลวนะคะสองก็คือมีปมฝังใจตั้งแต่ตอนเด็กนะคะมีปมฝังใจตั้งแต่ตอนเด็กก็อาจจะเป็นการที่เราเกิดในครอบครัวที่ยากลำบาก ยิ่งเป็นคนรุ่นเก่าๆนะคะรุ่นหมอบีนะคะอายุ 40-50 ขึ้นไปเนี่ยก็คือครอบครัวจะ อยู่ในช่วงที่ทำมาหากินลำบากนะคะ แล้วพ่อแม่ก็จะไม่มีเวลาเอาใจลูกก็จะทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงลูกแบบ ใช้คำพูดแรงๆหรือใช้ให้ลูกทำงาน หนักๆถ้าไม่ทำพ่อแม่ก็จะดุด่าแต่เด็กจะไม่เข้าใจเพราะว่าเด็กคิดว่าพ่อแม่ใช้พ่อแม่ดุด่าเพราะว่าพ่อแม่ไม่รักเราบางคนก็พ่อแม่ก็อาจจะเฆี่ยนตีบางคนพ่อแม่ก็อาจจะฝังไว้ที่ในหัวนะคะว่า ยูคุณแก ต้องเรียนสูงๆต้องเรียนให้ สูงๆแล้วก็ไปทำงานดีๆแล้วก็ได้เงินเดือนเยอะๆแล้วก็ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆได้รถสวยๆมีเงินเยอะๆแล้วพ่อแม่จะได้ไม่ลำบากนะคะบางคนก็อยากให้ลูกเป็นหมอบางคนอยากให้ลูกเป็นพยาบาลบางคนอยากให้ลูกเป็นตำรวจนะคะก็คือเป็นการฝังชิปเข้าไปในสมองของลูกนะคะแล้วเด็กก็จดจำ สิ่งที่พ่อแม่พูด มาตลอดนะคะมันเป็นความคาดหวังของพ่อแม่ แต่ มันเป็นความรับผิดชอบของลูกนะคะแล้วเมื่อลูกไม่สามารถทำได้อย่างที่พ่อแม่ต้องการก็จะเกิดการด้อยค่าตัวเองเกิดปมด้อยกับตัวเองนะคะ มันหลากหลายเนาะถ้าพูดมันจะเยอะทีนี้พอเอาประมาณว่า เอาไป adapt ใช้นะก็คือเหมือนกับการว่าพ่อแม่เลี้ยง แต่ละคนแตกต่างกันไปพ่อแม่บางคนอาจกดดันอาจตีอาจว่าไม่สวยอาจว่าลูกโง่อาจว่าลูกขี้เหร่อาจว่าลูกเชื่องช้าไม่ได้อย่างใจอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลายอย่างก็คือฝังไว้ที่หัวสมองของลูกแล้วก็ลูกก็เติบโตมาด้วยความที่ขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะด้อยค่าตัวเองฉะนั้น การด้อยค่าตัวเองก็เริ่มสะสมตั้งแต่เด็กๆ พอโตมาทำอะไรแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการนะคะ สิ่งที่เราหวังมันไม่เป็นไปอย่างต้องการ เราก็เกิดการด้อยค่าตัวเองเพิ่มเข้าไปอีกนะ แล้วมันก็จะเริ่ม เพิ่มความกลัวในสมอง เพิ่มเฟียมากขึ้นในสมอง โอเค ก่อนหมอจะพูดต่อนะคะ ก็คือวิดีโอจะต้องมี EP 2 นะคะ เพราะว่า 1 EP มันจะได้แค่ 10 นาทีนะ ก็อันนี้ก็จะหมดเวลา เดี๋ยวหมอจะมาพูดต่อใน EP ที่ 2 สำหรับโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าถ้าใครสนใจที่ยังอยากฟังแล้วก็อยากรู้ว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะผ่านพ้น อาการของโรคไบโพล่าได้ก็ติดตามหมอนะคะใน EP ที่ 2 กดติดตามไว้ที่ TikTok หรือ Facebook หรือ YouTube แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใน EP 2 นะคะ